ประทับใจในที่ว่าเราเราทานเข้าไปแล้วเราดีขึ้นเราหายปวด
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เราไม่ทรมาน
เราไม่ทรมานด้วยค่ะ
อ่า เราไม่ทรมานเราหายเป็นปกติเลยเราก็ก็ก็ภูมิใจในสินค้าตัวนี้ค่ะ
อือฮึ อืม
คือลองทานมาหลายหลายตัวแล้วมันก็ไม่หายแต่ดีบูนนี่โอเคเลยค่ะ
เกิดว่าถามความประทับใจค่ะคุณคุณแม่มั่นใจในสินค้าดีบูนว่าช่วยให้ลูกสาวคุณแม่ดีขึ้นคุณแม่มีความประทับใจยังไงคะบอกกับท่านผู้ชมเลยค่ะ
ก็ประทับใจพี่ก็คิดว่าเออมันต้องจริง
อือฮึ
มันต้องดีจริงถ้าดีไม่ดีจริงแล้วลูกคงไม่ไม่ไม่หายดีขนาดนี้
อือฮึ โอ้โห นี่นะคะ เสียงจากผู้แทนคุณแม่นะคะ บอกว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ ดีบูนเนี่ยดีจริงๆ ถ้าไม่ดีจริงลูกสาวไม่ดีขึ้นขนาดนี้หน้าตาสดใสใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่านะคะ วันนี้นะคะ เรียกได้ว่านะคะ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ไม่ต้องลังเลเลยใช่ไหมคุณแม่
ใช่ใช่
ถ้าถาม
ลังเล
อืมตัดสินใจทานได้เลยเนาะอ๋อถ้ามีเงินซื้อเลยนะคะ คุ้มค่าไหมเนาะคุณแม่เนาะ
คุ้ม
คุ้มค่าไหมคะพี่ทัศนี
คุ้มค่าค่ะ
คุ้มค่าเราเหมือนเราได้ขาใหม่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เหมือนได้ขาใหม่เหมือนได้ร่างกายเรากลับคืนมาเหมือนเหมือนเหมือนที่เราเคยแข็งแรงอะค่ะ
บางทีเราอยากจะทำอะไรแล้ว
มันทำอะไรไม่ได้
ขามันปวดแล้วมันมันหมด
อืมไปไม่ได้
ไปไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มาก็ได้แต่นอน
ค่ะ
ปวดขาอยู่อย่างเดียวเดิน
สองคนแม่ลูกนอนแต่มันยังข้าม
เนี่ย นอน
ไม่ต้อง
นอนอย่างเดียวเลย
นอนอย่างเดียวข้าวปลาไม่อยากจะลุกขึ้นมากินบนบ้านไม่อยากจะขึ้นมาเลย
อืม
ปวดหัวเข่าทั้งสองข้างค่ะปวดแล้วก็ตึงปวดมากค่ะ
ค่ะ อือฮึ
เดินเดินไม่ไหวอะค่ะ
อือหือเดินไม่ไหวเป็นระยะเวลามา
ปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้วแล้วใช้ชีวิตลำบากไหมคะ
ลำบากมากค่ะแต่นั่ง
อือฮึ การใช้ชีวิตแต่ละวัน
จะอะไร
ขึ้นบันไดเป็นยังไงบ้างคะพี่มีอาการแบบไหนบ้าง
ทรมานมากปวด
อือหือ
ต้องดึงตัวเองค่อยๆขึ้นมาก้าวทีละหน่อยละหน่อย
ไต่ราวใช่ไหมคะ
ไต่ราวขึ้นมาเลยค่ะเวลาขาลงก็ไต่ราวลงบางทีก็กระถัดลงไป
อืม อ๋อ
ลำบากมากค่ะทรมานทรมานจริงๆ
มันมีอาการเสียวไหมคะ
เสียวหัวเข่าอะเสียวแล้วก็ปวด ถ้าเดินในเวลาเดินแล้วมันจะเสียว
อือฮะ
ถ้านั่งห้อยขานานๆนี่มันจะตึง หรือยืนไม่ถึงห้านาทีนี่จะตึงทนทนไม่ไหว
อ๋อ
ต้องนั่งก็นอนนอนอย่างเดียว
ค่ะ
จะนอน
แล้วเคยไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะ
มีค่ะก็รักษากับโรงพยาบาลนะหมอก็ให้ยามาทานก็หมอจะนัดผ่าแต่เรายังไม่อยากผ่า
ค่ะ อือฮึ
ก็ทะลอมากินยาประคองมาพอดีมาเจอดีบูลค่ะก็ลองทานยามาเรื่อยๆ
ค่ะ ลอง แล้วเคยไปนวดมาบ้างไหมคะ
เคยค่ะ
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เรานวดแล้วอะ
ก็ไม่ดีขึ้นค่ะ
อืม
ไม่ดีขึ้น
อืม
ค่ะ ไม่ดีขึ้นเลย
จ้ะ
ยังปกติปวดเหมือนเดิมกลับมาก็ปวดเหมือนเดิมค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ไงคะ
ดูจากในเน็ตนะคะ
ในเน็ตใช่ไหมคะใน
ค่ะ
YouTube เนาะก็เห็นช่องบุ๊กแล้วก็เอ่อทำไมถึงตัดสินใจเลือกทานผลิตภัณฑ์ดีบูนล่ะคะ
ค่ะ เพราะดูแล้วจากที่ที่ในในในรีวิวแต่ละรายเนี่ยเป็นอาการเหมือนเหมือนกัน
เรียกได้ว่าเขาแชร์ออกมา
อ่าเขาแชร์ออกมา
การเป็นเหมือนคุณพี่ทัศนีเลย
เรา ใช่ค่ะเราก็อยากจะลองดูบ้างอะค่ะว่า
จ้ะ อืม
ว่ามันจะเป็นอย่างที่ทางรีวิวพูดไหมทางที่ตัวแทนพูดมาไหม
แล้วเป็นยังไงคะหลังจากที่เราได้ตัดสินใจลองทานมันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
จริงค่ะ จริงอย่างที่เขาพูดมากเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
จริงหาย
อย่างที่เขาพูดเรียกได้ว่าเราเชื่อเลย
เลยค่ะ เชื่อเลยค่ะ
สิ่งที่เขาทุกคนเขาพูดไปคือความจริง
ใช่ค่ะ มั่นใจมากเลยค่ะพอยิ่งได้ทานแล้วยิ่งมั่นใจมากเลยค่ะ
อืม ยิ่งได้ทานยิ่งมันจะหายจริง
ค่ะหายจริง
ปวดจริง
หายปวดจริงเดินได้คล่องทุกวันนี้เดินได้คล่อง
เดินได้คล่องไหมคะทุกวันนี้ ขึ้นบันไดนี่คือแบบว่าไม่ต้องไต่ราวแล้ว
ขึ้นสบายเลยค่ะไม่ต้องไต่ราวแล้ว
และค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ทัศนีนะคะจะมาสาธิตว่าก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ลงบันไดมีความลำบากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูพี่เขาสาธิตกันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ตอนที่เราปวดเข่าเราจะต้องเดินแบบนี้ใช่ไหมคะ
แบบนี้เลยค่ะลงแบบนี้เลยค่ะ
เราจะต้องไต่ราวอ่าแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรยื้อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ยื้อยื้อยื้อบันไดนี่ไว้ค่ะให้อย่างแรงค่อยๆเอาขาลง
อ่ายื้อบันไดไว้ใช่ไหมคะค่ะ แล้วอาการตอนตอนที่ลงมันเสียวหัวเข่าไหมคะพี่
เสียวหัวเข่าค่ะ มันจะปวดหัวเข่ามากค่ะ
เสียวเข่ามากเนาะ อ๋อ
ต้องค่อยๆลงอย่างนี้นะ
ค่ะค่ะ ค่อยๆลงคือกว่าจะถึงก็คือใช้ระยะเวลาสักนิดนึงล่ะ ใช่ไหมอ๋อค่ะ
ขึ้นนะคะ เวลาขึ้น
จ้ะ อ่า เวลาขึ้นนะคะ เป็นยังไงคะ
บันไดเป็นอะไรที่ทรมานมากต้องขึ้นแบบนี้ค่ะ
อืมต้องไต่ขึ้นนะคะ
ถ่ายขึ้นค่ะ
ค่ะ
ต้องถ่ายแบบนี้เลย
ทั้งปวดทั้งไต่ทั้งใช้พละกำลังใช่ไหมคะพี่
ทั้งปวด ทั้งกำลังใช้กำลังเยอะ
เป็นแบบนี้มากี่ปีคะปีหนึ่งใช่ไหม
ปีปีกว่าๆนะคะ
ปีกว่าๆนะคะ
ขึ้นแบบนี้นะคะ
อ่า นี่นะคะ นี่เป็นการสาธิตนะคะ ว่าก่อนตอนที่ก่อนจะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ พี่ทัศนีนะคะ มีอาการทั้งปวดเข่าแล้วก็ต้องไต่ราวบันไดขึ้นไปอย่างนี้เลย อ่า หลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะ เดี๋ยวพี่เขาจะทานเอ่อเขาจะลงบันไดให้ดูนะคะ ว่ามีความคล่องตัวขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะ พี่เขาสามารถลงได้โดยไม่ต้องไต่แล้วนะคะ แล้วเป็นยังไงปวดไหม
ไม่ปวดค่ะ
ไม่ปวดแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับผลลัพธ์ ถ้าเราปวดเราจะลงแบบนี้ได้ไหมคะพี่ไม่ได้แน่นอนนะคะ
ไม่ได้เลยค่ะขึ้นให้ดูนะคะ
อ่าเดี๋ยวขึ้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ สุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะ เห็นไหมคะ เดินได้เดินคล่องไม่เจ็บไม่ปวด พี่เขาบอกว่าถ้าปวดจริงจะไม่สามารถเดินแบบนี้ได้
สุดยอด
โอ้โห นี่นะคะ เป็นผลลัพธ์นะคะ จากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ ที่เราอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ถามความมั่นใจในสินค้าค่ะ ถ้าให้คะแนนดีบูนสักร้อยคะแนนพี่ทัศนีให้กี่คะแนนดีคะ
ให้เต็มเลยค่ะ
ผมมีร้อยให้ร้อยไหมคะ
ให้ให้ร้อยเลยค่ะ
นี้ไม่เพียงทานเองนะคะ มั่นใจในสินค้าแล้วยังมีการบอกต่อคุณแม่นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะคะ เป็นคลิปที่ทุกท่านพลาดไม่ได้เลยนะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าถ้าไม่ดีจริงนะคะ คุณแม่อายุเท่าไหร่คะ
เก้าสิบเอ็ดค่ะ
เก้าสิบเอ็ดแล้วคุณแม่ชื่ออะไรเอ่ย
อุไรชาววัยค่ะ
คุณแม่อุไรนะคะอายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าสินค้านี้ไม่ดีจริงไม่ปลอดภัยพี่ทัศนีไม่ให้คุณแม่ทานแน่นอนใช่ไหมคะ
ไม่ให้แน่ค่ะเพราะว่าคนแก่
แม่ก็จะไม่นอน <chuckles> แม่ก็จะไม่กินอยู่แล้ว
คุณแม่มีโรคประจำตัวไหมอะไรนะ
แม่ก็จะไม่กินอยู่แล้วแม่บอก
อืมอ๋อค่ะคุณแม่มีโรคประจำตัวไหมคะ
<chuckles> บกแพง มีมีความดันกับไขมัน
ความดันไขมันนี่นะคะ คุณแม่ก็บอกเลยนะคะ ว่าคุณแม่ก็มีโรคความดันกับไขมัน แต่ว่าทานดีบูลแล้วไม่มีผลอะไร
ไม่มี
หายเจ็บด้วยค่ะเป็นยังไงคะคุณแม่ตอนที่เห็นลูกสาวอะค่ะ
ค่ะ
ปวดเนี่ยคุณแม่แบบ
มาเล่าให้ฟังด้วย
แล้วเออเล่าให้ฟังสิคะว่าลูกสาวปวดแบบไหน
โอ้เขา ทรมานเหลือเกินเราดูแล้วโอ้โหจะขึ้นกระไดทีจะนั่งจะลุกทำไมเดินอย่างนั้นต้องใช้ไม้เท้า
อืม อืม ค่ะ อ๋อ
ใช้ไม้เท้าค่ะเมื่อก่อนใช้
ตลอด ต้องใช้
อ๋อ
ไม้เท้าค่ะ
ไม้เท้าตลอด
ค่ะ อือฮึ
เออเราก็รู้สึกว่าเป็นห่วงหลายอย่างอ่ะ
ค่ะ เป็นห่วงเนาะคุณเป็นแม่
อืมอ่าเป็นห่วง
ใช่ค่ะ
เนาะก็เห็นแล้วหลังจากที่ลูกสาวค่ะได้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูลคุณแม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างคะ
หลายอย่าง ก็นี่ก็เพิ่งมาเที่ยวนี้รู้สึกว่าเขาดีขึ้นเยอะเขาบอกหนูสบายแล้วหนูเดินดีแล้ว
อ๋อ อือ
แม่บอกว่าพอแล้วแม่ไม่เอาแล้วสองกล่องพอ
อืม
บอมแพง
<laughs> ลูกบอกแม่กินไปเถอะหนูหายแล้วเดี๋ยวแม่กินไปอีกเดี๋ยวแม่จะได้หาย
นี่นะคะ พี่ทัศนีนะคะ ก็แกะออกมาแล้วข้างในมีกี่ซองคะ
ห้าซองค่ะ
ข้างในมีห้าซองอ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูนิดนึงนะคะ ข้างในจะมีห้าซองแบบนี้นะคะ เอ่อทานวันละ
หนึ่งซองค่ะ
หนึ่งซองหลังอาหารเช้าเท่านั้นทานง่ายไหมคะ
ค่ะ ง่ายมากเลยค่ะไม่ขมค่ะ
ขมไหม ไม่เฟื่อนไม่คาวคาวไหมเอ่ย
ไม่เฟื่อนไม่ไม่คาวค่ะ
ไม่คาวนะคะอ่าวันนี้นะคะจะมาทานให้ดูนะคะปกติทานยังไงอยู่คะชงได้เลยค่ะ ค่ะนี่นะคะพี่ทัศนีนะคะก็จะชงแล้วชงน้ำประมาณครึ่งแก้วกับน้ำเย็นปกตินะคะแล้วก็คนคนคนผงจะเป็นสีอะไรคะ
สีเหลืองๆค่ะ
สีเหลืองๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะนี่ก็คนประมาณนี้นะคะทานง่ายมากๆนะคะแล้วก็เข้มข้นเนาะ
ทานง่ายค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่จะทานให้ดูเดี๋ยวชงให้คุณแม่ด้วยเลยนะคะจ้ะจะได้เป็นการยืนยันนะคะว่าในบางคนในบางรายนะคะก็แบบมีความแบบกังวลใจว่าเอ๊ะอายุเยอะแล้วจะทานได้หรือเปล่ามันจะขมมันจะคาวไหมลำบากไหมนะคะคุณแม่นะคะอายุเก้าสิบเอ็ดปีก็จะมาทานให้ดูการันตียืนยันไปเลยนะคุณแม่เนาะทานแล้วไม่มีผล
ไม่
ทั้งๆที่คุณแม่ก็เป็นมีโรคประจำตัวแต่ก็ทานแล้วก็ยังดีขึ้น
อืม
ทานได้เลยนะคะ
นะคะอ่าเดี๋ยวพี่ทัศนีจะทานล่ะ นี่นะคะทานเข้าไปแล้วนะคะ ไม่ขมไม่เฟื่อนไม่คาวการันตีแล้วว่า แล้วก็ทานแล้วดีขึ้นจริงดีขึ้นไวใช่ไหมคะพี่ทัศนี
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นแน่นอนนะคะอ่านะคะต่อต่อต่อไปต่อไปนะคะจะเป็นของคุณแม่แล้วนะคะคุณแม่ทานนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานไปแล้วเบาขึ้น
ดี เบาขึ้นเบาขึ้นเออเบาตัว
เบาตัวขึ้นเนาะคุณแม่เนาะ อืมค่ะ
กระปรี้กระเปร่า
อ๋อกระปี้กระเป๋าแข็งแรงขึ้นนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณแม่บอกว่าจะมาขึ้นบันไดให้ดูเลยอ่ะถ้าเจ็บจริงขึ้นบันไดไม่ได้เนาะคุณแม่เนาะใช่ไหมคะพี่ทัศนี
<laughs> แข็งแรงขึ้น ไม่ได้
ใช่ค่ะ
อ่าตัวพี่ทัศนีเองก็จะมาสาธิตเลยนะคะว่าก่อนที่จะเมื่อก่อนเนี่ยก่อนทานดีบูนกับหลังทานนะคะความชัดเจนเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าไม่ดีจริงไม่บอกต่อคุณแม่นะคะถ้าถ้าเราคิดว่าสินค้าอ้วนอันตรายหรือเปล่าไม่กล้าให้คุณแม่แน่นอนเนาะเพราะคุณแม่เก้าสิบเอ็ดปีแล้วแต่นี่เป็นการการันตีเลยค่ะว่าไม่มีนะคะข้อเสียใดๆทั้งสิ้นนะคะปลอดภัยหายห่วงนะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แม่กิน แม่กินเลย
อ่ะกินยัง
คะ อ่าคุณคุณแม่จะทานแล้วนะคะทานได้เลยค่ะ
โอเคแล้ว
ทานเข้าไปแล้วนะคะคุณแม่อายุเก้าสิบเอ็ดปีนะคะก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะทานง่ายไม่ขมไม่คาว แล้วก็ทานแล้วหายปวดกระปี้กระเป๋าขึ้นเดินได้แข็งแรงขึ้น
เดี๋ยวเทหน่อย
หมดแล้วนะคะ
เสียดายเสียดาย
ได้ได้
อ้าวคุณแม่บอกว่าอ๋อแพง
แพงแพงได้แพง แพงกินไม่หมด
คุณแม่บอกว่าผงที่เหลือนะคะก็ต้องละลายให้หมดนะ
อืม
นี่นะคะเรียกได้ว่า
เสียดาย
คุ้มมากๆ
จะได้จะได้
คุ้มค่ะแม่ก็จะต้องล้างทุกวัน
เนาะใช่ไหมเพราะว่า ของมันดีใช่ไหมคะ
ดีค่ะ
ค่ะของมันดีก็ต้องเอาให้หมดเออ
ไม่ให้เหลือติดแก้วเลยต้อง
เอ
อืม
ให้หมดนะ
อหมดลงไปแล้วนะคะมั่นใจในสินค้าได้เลยนะคะคุณยายเป็นยังไงบ้างคะดีขึ้น
ดี ดีขึ้น
ดีมากทานง่ายไหมเอ่ย
<laughs> ง่าย
ขมไหม
ไม่ขมกินสบายอ่ะ
นี่นะคะนี่ก็เป็นเอ่อเรื่องราวดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะทุกท่านค่ะทุกท่านนะคะที่ดูอยู่นะมั่นใจได้เลยนะคะใครที่ดูอยู่ไม่ต้องลังเลสั่งเลยไหมคะพี่ พี่ก็บอกว่าสั่งเลยผิดหวังไหมคะถ้าสั่งผิดหวังไหม
สั่ง ไม่ผิดหวังเลยค่ะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะพี่ทัศนีและคุณแม่พร้อมครอบครัววันนี้นะคะก่อนจะทิ้งท้ายไปเรายังมีพี่ชายนะคะ
ค่ะ แนะนำให้พี่ชาย
ที่จะออกมาเล่าให้ฟังนะคะพี่ชายของพี่ทัศนีนะคะก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของน้องสาวเดียวนะคะเรามาฟังเสียงจากท่านกันเลยนะคะเดี๋ยวเชิญพี่ชายมาเลยค่ะค่ะวันนี้นะคะเรียกได้ว่านะคะโอ้ครอบครัว
ออกก่อน นั่งนี่แล้วแม่นั่งอ่ะ
ทานกันทั้งครอบครัวกินดีทั้งบ้านอ่ะนั่งได้เลยค่ะพี่นะคะอ่าคุณแม่นั่งเลยค่ะค่ะ
อ่ะนั่ง
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะเป็นการสัมภาษณ์พี่ชายนะคะ ที่เห็นความเปลี่ยนแปลงของน้องสาวแล้วคุณแม่นะคะ ที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะ และอาการปวดข้อปวดเข่าหายไปเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากพี่ชายนะคะว่ามีความประทับใจยังไงเรียกได้ว่านะคะ คลิปนี้นะคะกินดีทั้งบ้าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พี่ชื่อพี่อะไรคะ
ชาลี
พี่ชาลีเนาะอายุเท่าไหร่เอ่ย
ครับ หกเจ็ดสิบอะ
เจ็ดสิบปีนะคะยังหนุ่มอยู่เลยนะ <laughs> อยากจะให้พี่ชาลีเล่าให้ฟังค่ะว่าก่อนที่พี่ทัศนีจะทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้ค่ะ
ครับ
พี่ทัศนีเขามีอาการยังไงบ้างคะพี่เล่าให้ฟังนิดนึงอ่ะ
อ่า เป็นการยืนยันนะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ย
จ้ะ
ประมาณปี
ค่ะหนึ่งปี
ก็เห็นน้องก็เดินลำบากเดินขึ้นเดินลงก็ไม่ไหว
อือฮึ อือฮึค่ะ
ททุกข์ทรมาน
ค่ะ
ทำอะไรก็ไม่ไม่สะดวก
อืมทำอะไรไม่ได้เลยเรียกได้ว่าเราเห็นคือน้องสาวเราทรมานมากๆใช่ไหมคะค่ะ
อ่าแต่เมื่อ ครับ ครับเป็นมานานทีนี้
อืมเป็นนานๆค่ะ
เมื่อ เขาซื้อดีบูลมากิน
ค่ะ
ผมเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาดีขึ้น
อือฮึอือฮึดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะพี่เล่าให้ฟังนิดนึง
นะ ดีขึ้น หลังจากที่ไม่เจอกันครึ่งเดือนเพราะว่าไปกรุงเทพ
อืม
เขากลับมาตอนนี้เขาเดินได้เดินได้ดีแล้วหายปวด
อืมอ๋อ อ๋อค่ะแล้วเขาได้เล่าให้ฟังไหมคะว่าเขาไปทำอะไรมา
ก็ ก็ผมก็รู้อยู่ว่าเขาเขากินตัวนี้
อ๋อค่ะค่ะ
อ่า ทีนี้ <coughs> ในเมื่อเขาดีขึ้นผมก็ดีใจ
อืมดีใจเนาะเพราะว่า
อ่าครับ
เขาเรียกได้ว่าแบบพอน้องสาวเราไม่สบายหรือว่ามีอาการเจ็บปวดเราก็ทุกข์ทรมานแทนเนาะตอนนี้เรียกได้ว่า
ครับ
happy กันทั้งบ้านแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสี่คนนะคะก็ขอตัวลาไปแล้วใครที่มีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะปวดกระดูกร้าวลงขานะคะปวดสะโพกนะคะปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกนะคะคุณมั่นใจได้เลยนะคะดีบูลตอบโจทย์อย่างแน่นอนบุ๊กบีเคสรีวิวที่เยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะฉะนั้นสั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนวันนี้เราไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
แล้วก็